สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่กับเกม Core Keeper กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำชุดกันอีกแล้วนะครับทุกคน <laughs> ภาคนี้แนะนำชุดกันบ่อยเหมือนกันนะ โอเคสำหรับชุดในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นชุด damage หนามนั่นเองนะทุกคน ซึ่งเป็น damage ที่โอ้โหผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผม แต่เหมือนเช่นเคยนะครับผมนั่นก็คือเซตที่ผมคิดหรือว่าได้ทำขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เซตที่ดีที่สุดนะครับ อาจจะมีบางท่านที่ทำได้ดีกว่าผมเนาะตรงนี้ผมทำเพื่อเป็น guideline หรือว่าเป็นพื้นฐานสำหรับคนที่อยากเล่นเซตเซตนั้นประมาณนี้นะครับผมโอเคมาทีนี้เรามาดูกันนะครับผมว่าชุดเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับชุดทั้งเซตเลยนะครับเช่นหมวกเกราะหรือว่ากางเกงเนี่ยจะเป็นของเซตอาราคานะครับผมซึ่งเป็นบอสของทะเลทรายก่อกำเนิดนั่นเองเนาะตรงนี้ก็ตีบวกมาครบเลยนะครับตามเซตนี้นะครับก็จะมี damage หนามอยู่ที่เยอะมากๆเลยนะครับผมเช่นส่วนหัวเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็ damage หนามส่วนลำตัวเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบหก แล้วก็กางเกงเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่ นะครับเมื่อใส่สามเซตครบนะครับผม damage หนามจะเพิ่มเข้ากับการโจมตีระยะประชิดแล้วก็ระยะไกลของเราด้วยนะครับผมนั่นก็คือยิ่งเรามี damage หนามเยอะใช่ไหมมันก็จะยิ่งมาบวก damage ให้กับระยะประชิดเราด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสร้อยคอนะครับก็เป็นสร้อยคอของบอสอาราคาอีกแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะเพิ่ม damage หนามอีกสิบห้านะครับผมแล้วก็ได้กรอบอีกสิบเอ็ดนะเออแล้วก็ได้พลังชีวิตด้วยโอ้ดีมากเลยอะ ต่อมานะครับก็เป็นแหวนนะครับแหวนนี้ผมจะใส่สองวงเลยนะครับนั่นก็คือแหวนหนามทองคำขัดเงานั่นเองนะครับผมตรงนี้จะมีโอกาสติด critical เก้านะครับ damage cri อยู่ที่ยี่สิบสองแล้วก็ damage หนามอีกสิบแปดนะครับผมเราก็ใส่ตรงนี้มาสองวงเลยเนาะแล้วและต่อมานะครับก็จะเป็นจะงอยปากของโอมาทอสนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบอสของทะเลใต้น้ำนั่นเองเนาะเราก็ไปได้มานะครับตรงนี้จะบวก damage ระยะประชิดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมและอย่างสุดท้ายนะครับถุงฟองสบู่ของมอฟานะครับเจ้ามอฟาตัวนี้นะครับหาได้จากไหนนะครับนั่นก็คือหาได้จากบอสสลามสีฟ้านะครับที่อยู่ใน biome ของทะเลใต้น้ำนั่นเองเนาะตรงนี้ก็จะ drop มาให้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะมีการเก็บของเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ช่องเนาะแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด damage การขุดอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะสาเหตุที่เราใส่นะครับเราจะเอา damage ขุดตรงนี้นั่นเองนะครับอย่างที่เคยบอกนะครับว่า damage ขุดของเราเนี่ยสามารถเอามาเป็น damage พลังโจมตีของเราได้นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็หมดไปแล้วนะครับในส่วนของอ่าเซตการใส่ของเนาะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดู skill กันบ้างนะครับผมว่า skill เนี่ยผมอัพอะไรกันไปบ้างเนาะมาที่หมวดแรกนะครับนั่นก็คือการขุดเนาะผมจะอัพเป็นประมาณนี้เลยนะครับคือการขุดเนี่ยก็โฟกัสที่ตรงนี้เนาะคนเหมืองจอมพลังนะครับอัพที่ตรงนี้แบบเน้นๆเลยนะทุกคนนะเอออันนี้นะครับต่อมานะครับเป็นการวิ่งเนาะการวิ่งก็ผมจะอัพเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นการต่อสู้ระยะประชิดก็ประมาณนี้ แล้วก็เป็นกำลังกายนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ต่อมาการประดิษฐ์นี่ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ทีนี้ skill ระยะไกลเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นส่วนของ skill ทำสวนนะครับ skill ทำสวนเนี่ยให้เราโฟกัสแค่สองตัวนะครับ นั่นก็คือนี่เลยทุกคน เป็นอาวุธหนามนะครับ ตรงนี้เนาะเพิ่ม critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนังติดหนามนั่นเองนะครับ damage หนามตรงนี้จะบวกอีกห้าสิบแต้มนะครับ อย่าลืมมาอัพกันด้วยนะครับผม แล้วก็มาที่การตกปลานะครับ การตกปลาก็จะมีประมาณนี้เลยนะทุกคน อยากให้ทุกคนโฟกัสแค่ล่างสุดนะครับ ตรงมีโอเมก้าสามเนาะ damage ใส่บอสบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากกินปลาหรืออาหารที่ปรุงจากปลานั่นเองนะครับผม และอย่างสุดท้ายไปที่ปรุงอาหารเนาะ ปรุงอาหารเนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพข้างล่างสุดนะครับ ผมอัพโฟกัสแค่สองตัวเนาะ อัพแค่ตัวนี้นะครับ อาหารจานด่วนตัวนี้แล้วก็หอมน้ำต้มกระดูกนะครับ โฟกัสแค่สองตัวนี้ก็พอเนาะ สำหรับสายระยะใกล้นะครับ ระยะประชิดเนี่ยเนาะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับการอัพ skill นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอาวุธนะครับ อาวุธเนี่ยผมจะเป็นขวานศึกลาวานะ เพราะว่ามี damage ที่หนักที่สุดแล้วนะครับ ที่แรงที่สุดในตอนนี้แล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรานับจำนวนฮิตในความแรงอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของอาหารกันบ้างแล้วกันนะครับผม ทางนั้นก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับเมนูอาหารนะครับ ผมอยากจะบอกว่าผมกินค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวขอนับแป๊บนึงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณ แปด อย่างถึง เก้า อย่างนะ เพราะว่ารวมน้ำยาไปด้วยเนาะ ทีนี้ผมจะบอกแค่ว่าอาหารที่ผมกินเนี่ย ผมต้องการอะไรในอาหารชิ้นนั้นนะครับ แล้วก็วัตถุดิบหลักเนี่ยคืออะไรแค่นั้นพอเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะแล้วก็ซับซ้อนมากจนเกินไปจนงงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ อาหารที่ผมจะกินเนี่ยเป็นระดับมหากาพย์ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าจะได้รีด damage ขึ้นมาได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับผม สังเกตดูอาหารจะไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าทำยากมากเลยมหากาพย์เนี่ย โอเค เดี๋ยวมาดูอาหารชิ้นแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม อาหารชิ้นแรกเนี่ยผมจะเน้นเป็น damage การขุดเนาะ จะเป็นตัวนี้นะครับ damage การขุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นานห้านาทีนะครับ ตรงนี้นะครับหาได้จากผลกำกิ้นทองคำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบหลักของอาหารชิ้นนี้เนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นโอกาสบวก critical นะครับ แล้วก็ทนต่อการลุกไหม้เนาะ อาหารชิ้นนี้นะครับสามารถทำได้จากปลาตัวนี้นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู มันจะเป็นตัวสีแดงๆนะนี่เลย เป็นปลามังกรอาวุโสตัวนี้เลยนะครับผม และต่อมานะครับก็จะเป็น damage พื้นฐานของเรานั่นเองนะครับ damage พื้นฐานของเราเนี่ยในอาหารชิ้นนี้เนาะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับ วัตถุดิบหลักของอาหารชิ้นนี้ก็จะเป็นเจ้านี่ครับผม จะเป็นปลาราชาเทอร์นิสนั่นเองนะครับ ซึ่งบวกอ่า damage พื้นฐานเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผม อาหารต่อมานะครับผมก็จะเน้นเป็นพลังชีวิตสูงสุดบวกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแต้มนะครับ แล้วก็ damage หนามบวกอีกเจ็ดสิบห้าแต้มนะครับ เพราะว่าเราใส่เป็นเซต damage หนามเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใส่อันเนี้ยแล้วเรากินอาหารพวก buff damage หนามเนี่ย damage มันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนั่นเองนะครับผม ก็อาหารชิ้นนี้นะครับสามารถทำได้จากปลา ที่อยู่ในไบโอมทะเลทรายนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นปลาตัวนี้นั่นเองนะครับผมปลาหลังหนามทรายนั่นเองนะครับผมตัวนี้เลยเนาะแล้วก็อาหารชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มเกราะนะครับ ห้าสิบเจ็ด แต้มนาน ห้า นาทีนะครับ แล้วก็มี damage หนามเช่นกันนะ ตรงนี้สามารถทับซ้อนได้เพราะว่า damage หนามเนี่ยมันเท่ากันนั่นเองนะครับผมสำหรับวัตถุดิบหลักในอาหารชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้านี่เลยครับ ปลาหลังหนามแข็งนั่นเองนะครับ ซึ่งหาได้จากไบโอมทะเลทรายเช่นกันนะ และต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้านี่เลยอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ซึ่งมันจะมี damage ใส่บอสอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ damage critical อยู่ที่ หกสิบสอง แต้มเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แรงมากแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับทุกคน <laughs> มันดีจริงๆนะครับ ซึ่งวัตถุดิบหลักนะครับ นั่นก็คือปลาอีกแล้วทุกคน เป็นปลามังกรเขียวขจีนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าปลาตัวนี้นะครับ คุณสมบัติในการทำอาหารเนี่ย มันจะเพิ่ม crit damage ได้แรงมากๆเลยนั่นเองนะครับผม และอาหารต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอาหารเป็น damage ระยะประชิดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า นาน ห้า นาทีเลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยนะเจ้านี่นะครับ สามารถหาได้จากปลาอีกแล้วทุกคน เออ เป็นปลาฉลามลานะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะ สามารถหาได้ที่น้ำเน่านะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเอาไปผสมกับปลาฉลามลาใช่ไหมแล้วก็เป็นผลฉับปะรดนั่นเองนะทุกคนนี่เป็นเจ้านี่นะครับ แล้วก็จะผสมได้เป็นอันนี้เข้ามานั่นเองนะครับผม ซึ่ง damage ระยะประชิด ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะ เอออันนี้ผมชอบมากเลย และเมนูสุดท้ายนะครับ ก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ สี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นานหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีระยะประชิดเนี่ย เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า นาทีนะครับ อาหารชิ้นนี้นะครับ วัตถุดิบหลักเนี่ยก็จะเป็นปลาอีกแล้วทุกคน เออ ทุกเมนูจะมีแต่ปลานะครับ เพราะว่าเป็นส่วนประกอบที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ นี่เลยหาได้จากปลานี้เลยนะครับ ปลาหางเนินทรายเทานั่นเองนะครับ เจ้าปลาชนิดนี้ก็สามารถหาได้ที่ทะเลทรายเกาะกำเนิดนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนก็น่าจะครบแล้วนะครับ ในหมวดของอาหารเนาะ แล้วก็ยาเพิ่มพลังก็จะเป็นน้ำยาเกี้ยวกาดนั่นเองนะครับ damage ระยะประชิดอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า นาน สามสิบ วิ แนะนำให้กินเป็นอย่างสุดท้ายนะครับ เพราะว่าระยะเวลามันน้อยมากเลย สามสิบ วิเองนะ เออ โอเคทุกคนก็น่าจะครบแล้วนะครับสำหรับอาหารแล้วก็ยา buff ของผมเนาะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลานบอสเพื่อ test damage กันเลยแล้วกันนะครับผม ถ้างั้นก็ตัดไปเลยครับผมเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ลานบอสกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมา summon กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องปิดพลังวิญญาณทั้งสามอันเลยเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีพวกพลังต่างๆเนี่ยโผล่ออกมาแล้วจะทำให้แต้ม damage เนี่ยมันจะผิดเพี้ยนไปกับ damage ของเรานั่นเองเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้งงนะครับ ผมปิดไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มสู้กันเลยแล้วกันนะครับผม มาแล้วเราไล่กินข้าวกันเลยแล้วกันนะ ตรงนี้ผมก็เรียงลำดับการกินข้าวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มากินข้าวกันเลยนะทุกคน หนึ่ง สอง นี่เหมือนเหมือนผมลองได้แค่ครั้งเดียวเลยเนี่ย เพราะว่าอาหารมันหมดแล้วนั่นเองนะครับผม มาวางเลย มานะทุกคน เตรียมตัว มาครับ ลองดูครับผม หมื่นแปด หมื่นเจ็ด ทุกคนเห็นไหม หมื่นหก อยู่ที่หมื่นหกนะฮะ บอสตายก่อนนะทุกคน มาแต่เรารีบเล่นอีกสักทีนะฮะ เชิบเก็บของมา มาแล้วทุกคน เชิบต่อเนื่องต่อเนื่อง หมื่นหกนะฮะ หมื่นเก้า เมื่อกี้เห็นหมื่นเก้า สองหมื่น โอ้โห สองหมื่น ถึงสองหมื่นนะผม เห็นไหม damage ถึงสองหมื่นนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ มาแต่เราลองอีกดูอีกทีนะ ถ้าเกิดว่ายา buff ยังไม่หมดฤทธิ์นะครับ มาขอลองอีกทีหนึ่ง มาครับ หมื่นเจ็ด หมื่นห้า มาดูกันนะครับ สองหมื่นครับ สองหมื่นขึ้น หมื่นเก้า สองหมื่น โอ้โห สุดจัดครับ สายนี้ โคตรโหดทุกคน โหดจริง โอเคทุกคน ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับเซตหนามของเรานะ ผมคิดว่าน่าจะรีดประสิทธิภาพของสายระยะประชิดเนี่ยได้ดีที่สุดแล้วนะครับผม คือ damage ถึง สองหมื่น เนี่ย ผมรู้สึกว่ารู้สึกดีมากๆเลยนะครับ โคตรโหดเลยครับเซตนี้นะครับ ยังไงเนี่ยทุกคนก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับผม แต่ก็อย่างเคยนะครับ อย่างที่บอกกันเอาไว้เนาะว่าเซตผมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ที่สุดนะครับ อาจจะมีบางคนนะครับ อาจจะทำได้ดีมากกว่านี้อีกนะครับผม ของผมเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบว่าเอาไว้เป็น based on แล้วกันเนาะว่าแบบเอออาจจะทำแบบแนวนี้แล้วถึง สองหมื่น นะอะไรเงี้ย เออคนอื่นอาจจะไป อ่าพัฒนาให้มันดีมากขึ้นก็ เป็นไปได้นะครับผมอาจจะแบบมากกว่า สองหมื่น ก็เป็นไปได้นะ เออสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับผม ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ